ในตัวน้องค่ะแล้วก็อยากแสดงความยินดีให้น้องด้วยค่ะ ที่ได้ถือตำแหน่ง Miss World Thailand นะคะแล้วก็ได้ถือสายสะพาย Thailand อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าแอนเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่น้องจะได้คว้ามงฟ้ามงแรก
อืม
กลับมาให้คนไทยค่ะ
อืม ในตอนที่น้อง จะได้ไปมีการมาพูดคุยปรึกษา
มีบ้างค่ะ แต่ว่าจริงๆแอนไม่ได้อยากให้คำแนะนำเยอะอยากให้น้องไปแบบ free free ไม่ต้องกดดันอะไรเลย เพราะว่าน้องเก่งมากอยู่แล้ว ทุกคนก็เห็นความสามารถของน้องบนเวทีแล้วนะคะ ก็อยากให้น้องเป็นตัวของตัวเอง enjoy แล้วก็เปิดใจสำหรับแบบ culture แล้วก็ environment ที่นู่นด้วยค่ะ ก็ให้เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
อืม
และใน part ของเราอ่ะเราเรื่องการตามมงกุฎอย่างเงี้ยเรายัง
ยังมีไหมบางคนเขาเชียร์เราไปมงฟ้าเนี่ย
ไปไหมหรือว่าเรารู้สึกว่า มันที่สุดในชีวิตเราแล้ว
เออ
หนูใกล้จะ30แล้วค่ะ
<laughs>
ค่ะมันเป็นเรื่องของอายุด้วยค่ะ หนูแบบไม่อยากจะพูดแต่ว่าอายุมันเยอะค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ
เออ
และ passion การเป็นนางงามของเรามันหยุดที่
เออมันยังมีไหม
ลองหรือว่ามันยังมีอยู่หรือมันยังไงอยู่
จริงๆ passion ในเรื่องของนางงามก็จะไม่ได้หยุดมี passion ในเรื่องนี้เพราะแอนเชื่อว่าการเป็นนางงามมันเป็นอะไรที่เราถือด้วยแบบในใจของเราเสมอนะคะ การที่เราเป็นนางงามก็ยังเป็นมนุษย์ที่ทำตามปกติเราได้แค่เพียงแค่เราช่วยเหลือสังคม เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มของเราเป็นแพลตฟอร์มที่ดีด้วยค่ะ ก็ถ้าถามว่าจะไปประกวดอีกไหมคงไม่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเลือกเราแล้ว เพราะว่าเราอายุเยอะแล้ว แต่ว่าเราเป็นที่ปรึกษาได้แล้วก็เป็นแบบพี่รุ่นพี่ก็ได้ค่ะ ที่แบบทุกคนมาหามา train หรืออะไรก็ได้
เราประกวดไม่ได้แล้วแล้วเราเป็น mentor ได้ไหม
เออ
ถ้ามีโอกาสก็ได้ค่ะ
เอ
แต่ว่าต้องให้ผู้ใหญ่มาเลือกเราก่อน
อ เออ
แสดงว่าเราก็ได้เห็นข่าวใช่ไหมว่าเราเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่หลายคนพูดถึงว่าเราอาจจะเป็นหนึ่งใน
มีติดต่อ เออ
mentor ของ The Face
<laughs> เห็นทางเพจ ต่างๆแล้วค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เห็นความสามารถของแอนแล้วเห็นแอนเป็นแบบในฐานะ mentor ได้ ก็ถ้ามีโอกาสก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
มีนึกภาพตัวเองไหมถ้าเราต้องไปเป็นคู่กับพี่เกดไหวไหม
โอ้โห คู่กับพี่เกดเลยนะคะ ถ้าเราเป็นแบบ mentor แบบ
เออคนละฝั่ง
ที่วิคนละฝั่ง
<laughs>
ตัวแม่เลยนะคะ ตัวแม่ที่แบบ
เออ
อยู่ตั้งแต่หนูอยู่ใน Face ด้วย
เออ
คือมันเป็นอะไรที่น่าจะแบบน่ากลัว
เออ
แต่ว่าเราทำได้ค่ะ ถ้าเราแบบ
เออถ้าได้โอกาส
ใช่ถ้าเรามีโอกาสเราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เราทำทุกอย่างได้ค่ะ
อืม อืมแต่คือณตอนนี้ยังไม่ได้มีการติดต่ออะไรเลยใช่ไหม ในเรื่อง
ก็ยังค่ะ ก็รอให้ถ้ามีโอกาสก็ได้เลย
อืม อ่ะแอนขออนุญาตถามถึงเรื่องในตอนวินาทีที่โอปอล์โดนประกาศปลด
นะคะ
จากรองอันดับสามคือจริงๆแล้ว
อีกครั้งหนึ่งค่ะอะไรนะคะ
โอปอล์โดนประกาศกองแม่ปลดจากรองอันดับสาม
อ่าโอเค ค่ะ
จริงๆในเรื่องของตอนที่เราประกวดเวทีใหญ่มันมีเรื่องของการเซ็นอะไรใดๆไหมสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นคนลง
ก่อนที่เราไปประกวดนะคะแอนเชื่อว่าในทุก เวทีจะมี สัญญาที่เขียนว่าโอเคเราลงสมัครนู่นนี่แต่ว่าหลังจากที่เราได้ตำแหน่งแล้ว ก็ทางแอนไม่ได้มีที่ต้องเซ็นอะไรค่ะก็เสียใจกับน้องด้วย แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปโฟกัสในเส้นทางใหม่ของน้องมากกว่า เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องของ business เราไปจัดการกับมันไม่ได้ไป control มันไม่ได้ มันอยู่ในมือของคนอื่น ก็ให้น้องไปในเส้นทางใหม่ของน้องดีกว่า
อ่ะถามนิดนึงเรื่องดราม่าเนาะแอนโทเรื่อง follow
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่อเอ่อ
วีนา
อ๋ออ๋ออ๋อ
วีนา
จริงๆแอนไม่ค่อยติดตามดราม่าเท่าไหร่ค่ะก็ถ้าแบบผ่านๆก็จะเห็นบ้าง ถ้าแบบเป็นรูปตัวเองก็จะหยุดอ่านนิดนึง
แล้วกดไลค์หน่อยนึงอย่างเงี้ยเหรอแล้วเป็นรูปตัวเองอ่ะ
อ๋อไม่ ได้กดไลค์ค่ะเดี๋ยวเขารู้ว่าเราชื่ออะไร <laughs> แต่ว่าก็เห็นบ้างค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ถ้าเขาอยากทำตามที่เขาเชื่อว่าต้องทำเพื่อที่จะได้มงก็ตามใจเขาเลยค่ะแอนไม่ได้ติดอะไรเลยใช่
จริงจริงมันก่อนหน้านี้คือเขาก็ follow เราปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เรางงว่าวันหนึ่งเขาไม่ follow เรา
จริงๆแอนไม่ค่อยได้ดูพวก follow ของแอน แต่ว่ามีเพจอันนึงที่แบบ ลงรูปว่าเขา unfollow เราเราก็งงไปนิดนึงว่าอ๋อเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้คุยกันเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะแอนจริงๆเรื่อง follow แอนไม่ได้คิดมากค่ะ เพราะว่า validation ของภายนอกมันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญ
ไม่งั้นพี่ถามความสัมพันธ์มันจะหายไปมาตาม unfollow ไปหรือว่าความสัมพันธ์มันยังอยู่แต่แค่ unfollow กันเฉย
มันก็แล้วแต่คนนะคะ <laughs> จริงๆแอนก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับวีนาอยู่แล้ว ก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ ถ้าเขาต้องทำแบบนั้นก็ไม่เป็นไรไม่แอนไม่ได้ติดไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรเลย
พี่ถามเหมือนคนทั่วไปเรางงไหมลูก
อะไรนะคะ
ตามเหมือนคนทั่วไปเรางงไหม
งงไหม
ก็งงค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็ unfollow ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแล้วก็ไป
ฮัลโหล
นั่นแหละสิ
แล้วก่อนหน้านั้นได้มีการพูดคุย
ไม่มี
ไอ้ที่ยังขออนุญาตถามในเรื่องของกรณีที่มีการแบบ เ
ผู้จัดการ
ใครนะคะ
รื่องของ
กองผู้จัดการกอ่งของ
เรื องการ
เหมือนจะเป็นอดีตผู้
เรื่องเงิน
สมัย
จัดการแอนโทเก่าไงคุณ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเราได้รับผลกระทบตามที่มันเป็นข่าวมาไหมที่แบบว่า
เราเคย มีตรวจสอบอะไรย้อนหลังบ้างไหมในฐานะ
เงินหักหัวคิวอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขา มาปรึกษาอะไรนะคะคำถาม
เขา
สมมติอ่ะเขาหักหัวคิวไม่จ่ายตามจริงที่อะไรอย่างเงี้ยมันเรามีผลกระทบมาตรงนั้นน่ะณวันที่เราสนิทกับเขาเรารู้จักกับเขาอะ
ก็แอนได้ยินข่าวบ้างค่ะ ก็ไม่ขอไม่พูดในเรื่องด้านนี้ดีกว่า เพราะว่าแอนก็ไม่ได้รู้เรื่องเต็มๆก็ขอให้ทุกอย่างมันปล่อยไปแล้วก็ถ้าใครทำผิดก็ยอมรับเต็มๆไปนะคะ ก็แค่นั้นนะคะ
คือตัวเราไม่เคยโดนใน part ที่เคยทำงาน
เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เราได้ยินมา ตัวเราเคยประสบปัญหาไหม
เออ
เคยโดนด้วยตัวเองไหม
ทั่วไปใช่ไหมคะ
สมมติเขาจ้างเรา250,000เราถึงเราแค่180,000อย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างนี้
ใช่ค่ะยังไม่ได้เช็คค่ะ
อ๋อแต่จะมีการกลับไป recheck อะไรใดๆไหม
ค่ะ
ใน part ที่เขาเคยทำงานกับเรา
เราก็ต้องเช็คอยู่แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเขาทำกับคนอื่น เราอาจจะต้องแบบมาเช็คกับตัวเองว่าเขาทำกับเราด้วยหรือเปล่า แต่ว่าแอนเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นก็ได้แต่ต้องเช็คด้วย
อืม อืม
แล้วอย่างนี้ทางต้นสังกัด TPN ว่ายังไงบ้าง
พอมันเกิดการที่เขาได้มีการตรวจสอบให้เราด้วยไหมว่าเพราะว่า
ใช่ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแอนยังไม่ได้คุยกับทางกองเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าทางกองก็ยุ่งในการประกวดของน้องโอปอด้วย ก็ถ้ามีเวลาอาจจะต้องกลับมาเช็คมาเคลียร์ด้วยกัน
คือแอนก็ยืนยันว่าใครสร้างเรื่องอะไรก็ต้องรับผิดชอบกันไป
ใช่ค่ะ ถ้าเราทำผิดก็ยอมรับด้วยนะคะ ว่าเราทำผิด อาจจะพูดผิด เพราะว่าเราไม่พูดไม่ค่อยชัด
เออ เออ
ไม่มีคำไหนไม่ชัดเลย
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะอาจจะแบบเรียงคำผิดก็ได้
ไม่มีคำไหนไม่ชัด เอาเรียกคำเออ
หนูแค่เป็นลูกครึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้นฝากถึงมีมวันนี้ในอนาคตหน่อยค่ะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้ว เป็นมีมแน่นอนวันนี้
มีม <laughs> ก็ขอให้ทุกคนเอาไว้เป็นบทเรียนรู้นะคะว่าทั่วไปในชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้ หวังร้ายกับใคร แต่ว่าถ้าเราทำอะไรผิดก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้เป็นคนดีค่ะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็
เออ
แค่นั้นนะคะ
ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงไปจักรวาล
เออสถานะหัวใจยังไงนะ จบไม่พูดเฉยๆ
insert ลูก
เออ
insert
ก่อนนะ